คำสาปขององค์ชายนากายะ ระหว่างที่การระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับกำลังทำให้จีนต้องตกอยู่ที่นั่งลำบาก เพื่อนรักเพื่อนแค้นอย่างญี่ปุ่นก็ตกที่นั่งลำบากเช่นกัน เพราะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้คนที่นั่นหวั่นวิตกนะครับว่าอาจจะกระทบต่อการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก ซึ่งมีการจัดขึ้นอยู่ในขณะนี้ แต่ทั้งจีนนะครับและก็ญี่ปุ่นต่างก็ไม่ทอดทิ้งกัน จีนช่วยประสานงานให้ญี่ปุ่นเป็นชาติแรกที่เดินทางมารับพลเมืองกลับไป ส่วนชาวญี่ปุ่นก็ช่วยส่งกำลังใจและก็เวชภัณฑ์ไปให้คนจีน หนึ่งในนั้นก็คือสำนักงานการสอบภาษาจีนนะครับ หรือว่า เอส เอช เค สาขาญี่ปุ่น ที่ส่งสิ่งของบริจาคให้กับมหาวิทยาลัยต่างๆ ในมณฑลหูเป่ย บนกล่องสิ่งของนั้นก็มีตัวอักษร แปด ตัว เขียนไว้ว่า และก็แปลว่า ภูเขาลำธาร แม้นต่าง หากลมเดือนนั้นร่วมฟ้า หมายความว่าแม้จะอยู่คนละแผ่นดิน แต่เห็นดวงจันทร์ดวงเดียวกัน เราเป็นชาวโลกเช่นกัน เป็นผู้มีอุดมการณ์ร่วมกันนะครับ ตัวอักษรบนกล่องภาษาจีนนะครับ ของบริจาคของสำนักงานการสอบภาษาจีนหรือ เอส เอช เค ภาษาสาขาญี่ปุ่น ข้อความนี้ก็ปรากฏในชีวประวัติภิกษุต้าถัง เดินทางไปตะวันออก เป็นบทกวีที่เขียนด้วยองค์ชายนะครับ นากายะ เพื่ออาราธนาพระเถระเจี้ยนเจินแห่งอาณาจักรต้าถัง ให้เดินทางไปยังญี่ปุ่น เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนา พระเถระนั้นเมื่อได้อ่านข้อความนี้ก็เกิดความประทับใจอย่างมาก จึงดันด้นเดินทางไปญี่ปุ่นด้วยความยากลำบาก แม้จะต้องประสบอุปสรรคไม่อาจไปถึงจุดหมายได้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนในตาของท่านมืดบอดลง แต่สุดท้ายในครั้งที่หก แห่งปีที่สิบเอ็ดแห่งความพยายาม ท่านก็เดินทางไปถึงญี่ปุ่น และสถาปนาการอุปสมบทที่ถูกต้องเป็นครั้งแรกในแผ่นดินญี่ปุ่น พูดง่ายๆนะครับ ก็คือด้วยบทกวีนี้ทำให้ญี่ปุ่นได้มีการบวชพระอย่างถูกต้องเป็นครั้งแรก และต้องขอบคุณบทกวีอันซาบซึ้งตรึงใจขององค์ชายนากายะ สำหรับองค์ชายนากายะนะครับ นั้นคือใคร องค์ชายนากายะทรงเป็นโอรสขององค์ชายทาเคอุจิ บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นยุคอสุกะ เป็นผู้ช่วยเหลือพระราชบิดาก็คือจักรพรรดิเทนมู กำราบปฏิปักษ์นะครับ แล้วก็ขึ้นครองราชย์ได้สำเร็จ รัชสมัยของเทนมูนะครับ ผู้เป็นพระอัยกาขององค์ชายนากายะ พระพุทธศาสนารุ่งรุ่งเรืองนะครับมากถึงขนาดที่องค์จักรพรรดิมีโองการให้งดกินเนื้อ และก็สัตว์เลี้ยงทุกประเภทเว้นแต่สัตว์ป่าที่ล่ามาได้ ด้วยความที่พระอัยกาและก็พระบิดาต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์มาได้ และก็สร้างญี่ปุ่นที่เจริญรุ่งเรือง เมื่อถึงยุคขององค์ชายนากายะสมัยนาระ ราชสกุลสายของพระองค์จึงเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุด วังของพระองค์นั้นกว้างขวางใหญ่โตนัก หรูหราขนาดที่ว่ามีห้องเก็บน้ำแข็งเอาไว้เสวยในฤดูร้อน ดูเหมือนว่าใต้ฟ้านี้นอกจากองค์จักรพรรดิแล้ว ก็ไม่มีผู้ใหญ่ที่จะยิ่งใหญ่กว่าองค์ชายนากายะนะครับ แต่ในเวลานั้นการเมืองในราชสำนักญี่ปุ่นดุเดือดยิ่งนัก นอกจากสกุลเชื้อพระวงศ์แล้วก็ยังมีสกุลราชบริพารที่เรืองอำนาจมาแต่โบราณ และกำลังเริ่มที่จะแทรกแซงราชสำนัก ก่อนหน้านั้นไม่นานราชสำนักญี่ปุ่นขัดแย้งกันเรื่องการนำเข้าพระพุทธศาสนา เดิมนั้นญี่ปุ่นนับถือเทพเจ้าโดยมีอามาราเตระสุ หรือว่าสุริยะเทพีเป็นบรรพชนของจักรพรรดิ องค์จักรพรรดิจึงทรงเป็นเทพเจ้าในร่างมนุษย์ แต่เมื่อพุทธศาสนาถูกนำเข้ามา เทพเจ้าจึงเริ่มหวั่นไหวเพราะความน่าอัศจรรย์ของพระรัตนตรัย จึงทรงยอมรับศาสนาใหม่และบางรัชกาลถึงกับลดสถานะของพระองค์ลงมา เป็นข้ารับใช้พระรัตนตรัยนั่นเอง สกุลขุนนางที่เคยทำหน้าที่เป็นนักบวชในศาสนาท้องถิ่น จึงเริ่มคัดค้านเพราะย่อมเป็นที่แน่ชัดว่า เมื่อศาสนาใหม่เข้ามาศาสนาเก่าย่อมเสื่อมความสำคัญลง หนึ่งในสกุลสำคัญก็คือนากาโตมิ และโมโนโนเบะ ที่เป็นผู้ทำหน้าที่บวงสรวงคามิหรือว่าเทพเจ้าท้องถิ่นมาก่อน การเผชิญหน้านี้นำไปสู่สงครามกลางเมืองในที่สุด ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะหลายครั้ง และก็จบลงด้วยชัยชนะของฝ่ายสนับสนุนพุทธศาสนา พวกโมโนโนเบะถูกกำราบจนสิ้นอิทธิพล แต่พวกนากาโตมิเป็นนกรู้ เปลี่ยนข้างได้ทันการ หันมาสวามิภักดิ์กับฝ่ายสนับสนุนพุทธศาสนา จึงรอดพ้นจากการถูกกำราบ ต่อมาก็ได้รับพระราชทานเป็นชื่อสกุลใหม่นั่นก็คือฟูจิวระ สกุลขุนนางที่สนับสนุนพระพุทธศาสนาก็คือพวกโชโงะ และก็ได้กระหยิ่มยิ้มย่องได้ไม่นาน ถูกราชสำนักเพ่งเล็ง ชนะแล้ววางก้ามมากเกินไปจนเป็นภัยแก่บัลลังก์ ราชสำนักจึงผนึกกำลังนะครับกับพวกฟูจิวาระที่แปรพักมาหมาดๆ ก็กำจัดโซงะจนหมดสิ้นวง นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ฟูจิวาระรุ่งเรืองอย่างมาก เพราะไร้คู่ต่อกร โดยเฉพาะในสมัยฟูจิวาระโนคาตาโมริ ผู้ยอมเปลี่ยนฝ่ายมาสนับสนุนพุทธศาสนา แต่ในทางพฤตินัยยังคงทำหน้าที่บวงสรวงเทพเจ้าอยู่ และต่อมาก็ส่งอำนาจไปยังบุตรชายก็คือฟูจิวาระโนฟูฮิโตะ ผู้ทำให้ตระกูลยิ่งเข้มแข็งขึ้นไปอีก แต่อำนาจก็ไม่เข้าใครออกใคร เมื่อหมดขุนนางด้วยกันแล้วฟูจิวาระก็หันมาจับจ้องที่พวกเชื้อพระวงศ์ที่เคยร่วมกันผนึกกำลังกำจัดสกุลขุนนางอื่นๆ และก็เชื้อพระวงศ์ที่มีอำนาจสูงสุดก็คือองค์ชายนากายะนั่นเอง เมื่อฟูจิวาระโนะฟูฮิโตะนะครับสิ้นชีวิตไปแล้วในปี เจ็ดร้อยยี่สิบ องค์ชายนากายะจึงฉวยโอกาสกุมอำนาจในราชสำนักแต่ผู้เดียว แต่ก็มิทรงใช้อำนาจอย่างคนกระหายที่จะเป็นใหญ่ แต่ตรงกันข้าม ทรงใช้อำนาจนี้จัดระเบียบการปกครองบ้านเมืองก่อนเป็นอันดับแรกๆ ให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาคนยากคนจน ช่วยเหลือผู้คนที่ประสบทุกขภัยพิบัติและก็ภัยธรรมชาติ นโยบายสำคัญสำคัญก็เช่นทรงยักให้ยกเลิกนะครับ การเกณฑ์ไพร่พลในแคว้น ที่ผู้คนลำบากยากเข็ญ ยกเลิกเก็บภาษีครอบครัวของทหารที่เสียชีวิตในสมรภูมิ ยกเว้นภาษีในแคว้นห่างไกล เพื่อกระตุ้นให้ผู้คนอพยพไปยัง ล้างถางพงหญ้านะครับ เนื่องจากในเวลานั้นประชากรของญี่ปุ่นก็เพิ่มมากขึ้น ในด้านรัฐศาสนศาสตร์ทรงดำเนินนโยบาย โดยคำนึงถึงประชาชนเป็นอันดับแรก ในด้านความมั่นคงนะครับ และก็ทรงปรีชาในการศึก ปราบปรามกบฏในแคว้นห่างไกลได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าญี่ปุ่นกำลังจะเข้าสู่ยุคทองอีกครั้งหนึ่ง ภายใต้การบริหารขององค์ชายนากายะ แน่นอนว่าลูกหลานของฟูจิวาระนะครับโนฟุฮิโตะ ย่อมไม่มีวันยอมให้องค์ชายนากายะกุมอำนาจในราชสำนักเพียงแต่ผู้เดียว แม้จะทรงสร้างยุคสมัยอันร่มเย็นก็ตาม ในที่สุดก็มีข้าราชการชั้นผู้น้อยคนหนึ่งอ้างว่าองค์ชายนากายะทรงคิดจะโค่นล้มแผ่นดินด้วยการใช้ไสยเวท จักรพรรดิทรงเชื่อสนิทพระทัย แล้วก็พิพากษาว่าองค์ชายต้องโทษเป็นกบฏ เมื่อเป็นดังนี้จึงสบโอกาสที่พวกฟูจิวาระสี่พี่น้อง ซึ่งเป็นบุตรชายของฟูจิวาระโนฟุฮิโตะ ก็จะเล่นงานพระองค์ มีผู้ตั้งสมมุติฐานว่าอาจจะเป็นทั้งที่สี่ที่สมคบกันใส่ร้ายองค์ชายนากายะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามกำลังมองว่ามีการล้อมวัง องค์ชายทรงไม่ยอมตายด้วยโทษที่ไม่ได้ก่อ จึงตัดสินพระทัยปลงพระชนชีพตัวเอง ส่วนครอบครัวของพระองค์ ทั้งพระชายาและก็โอรสธิดาก็ไม่อาจรอดตายเช่นกัน นี่เรียกว่ากรณีการรัฐประหารองค์ชายนากายะ ในนิฮงเรียวกิว่าด้วยตำนานอัศจรรย์ทางพุทธศาสนาบรรยายว่า องค์ชายนากายะทรงได้รับมอบหมายให้ดูแลการถวายภัตตาหารภิกษุในงานพิธีหลวง แต่ระหว่างนั้นมีภิกษุแสดงท่าทางพิกลเข้ามาในครัว จึงทรงใช้คทางาช้างตีไปที่ศีรษะของภิกษุชั้นผู้น้อยรูปหนึ่งจนเลือดอาบศีรษะ ภิกษุนั้นร้องขึ้นอย่างเกรี้ยวกราด แล้วก็หายตัวไป ผู้คนจึงล่ำลือว่านี่เป็นลางไม่ดีเป็นแน่แท้ อีกสองวันต่อมาก็มีผู้รายงานจักรพรรดิว่าองค์ชายคิดก่อกบฏ นี่คงเป็นผลกรรมที่พระองค์ต้องพินาศในกาลต่อมา